สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน SLOTZEE ภูมิใจเสนอ ซีรี่ย์ Fear the Walking Dead ซีรี่ย์ภาคแยกจาก The Walking Dead โดยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองลอสแอนเจลิส จากเหตุการณ์เดิมตอนที่แล้ว กองทัพได้เข้ามาดูแลชุมชน ทาวิสได้ส่องไฟฉายออกไปที่นอกกำแพง และเขาเห็นว่ามันมีแสงสะท้อนกลับมา คล้ายกับแสงที่ออกมาจากกระบอกปืน ทางกองทัพนั้นได้พาตัวนิกไป ตอนนี้ไลซ่า เธอได้ช่วยหมอในการดูแลรักษาผู้ป่วย และคนบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ไลซ่านั้นเธอได้ทำหน้าที่ของเธอได้อย่างดีเยี่ยม นิกที่ถูกพาตัวมา ได้เจอกับชายผิวสีที่มีชื่อว่าสแตน เมื่อกองทัพได้มาวัดไข้ พวกเขากำลังจะพาตัวนิกไป สแตนจึงบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ป่วย เขาจึงทำข้อตกลงกับพวกกองทัพ โดยการแลกสิ่งของที่มีค่าให้กับนายทหาร จนทหารนั้นยอมที่จะไม่พาตัวนิกไป และสุดท้ายนั้นสแตนได้แอบขโมยกุญแจมาด้วย คริสกังวลอย่างมากเกี่ยวกับแม่ของเขาที่ขึ้นรถไปกับพวกกองทัพ เขาจึงไปปรึกษาพ่อของเขา แต่ทาวิสก็หมดหวัง และบอกว่าเดี๋ยวจะลองไปคุยกับพวกนายพลดู โอฟิเลียได้ขอร้องให้พวกกองทัพคืนแม่ของเขามา และเธอกำลังจะปลุกระดมคนในชุมชน นายพลที่เห็นแบบนั้นได้สั่งการให้จัดการเธอซะ แต่ว่าแอนดรูแฟนหนุ่มของเธอนั้นได้เข้ามาห้ามไว้ และบอกว่าเขาจะเป็นคนพาเธอกลับบ้านเอง เมดิสันได้เข้ามาที่ห้องของอลิเชีย เธอได้เห็นจดหมายของซูซานที่อลิเชียได้เก็บมา จากนั้นเธอได้ยินเสียง และเธอได้ลงไปที่ห้องใต้ดิน และได้พบว่าแดเนียลได้จับตัวแอนดรูเอาไว้ เมดิสันจึงเข้าไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แดเนียลจึงบอกว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้พวกเราได้กลับบ้าน แดเนียลต้องการข้อมูลว่าค่ายที่กองทัพพาตัวเมียของเขาไปนั้นอยู่ที่ไหน แดเนียลจึงบอกเมดิสันว่า ทหารนั้นรู้ว่าเมียของผมอยู่ที่ไหน รู้ว่าลูกของคุณอยู่ที่ไหน ผมรู้ดีว่าคนที่ถูกจับไปเนี่ยไม่มีวันได้กลับมาอย่างแน่ๆ แดเนียลได้ทำข้อตกลงกับแอนดรูและทำการทรมานแอนดรู ในตอนนี้ทาวิสได้เจรจากับทหาร ในการเข้าไปช่วยเหลือคนของเขาที่ถูกจับตัวไป นายพลทหารจึงได้พาทาวิสเข้าไปในเมือง เมื่อพวกเขาได้มาถึงจุดหมาย นายพลบอกให้ทาวิสลองส่องกล้องดูซิว่าภาพที่เขาเห็นนั้นคือคนใช่ไหม ถ้าไม่ใช่คนให้จัดการได้เลย ทาวิสได้ส่องกล้องที่อยู่กับปืนนั้น ภาพที่เขาเห็นนั้นเป็นผู้หญิงที่กลายร่างเป็นซอมบี้แล้ว แต่ทาวิสก็ไม่กล้าที่จะยิงเธอ จนมีทหารนายหนึ่งต้องจัดการกับซอมบี้ตัวนั้น ในขณะที่พวกเขากำลังจะกลับไปยังชุมชน พวกทหารนั้นได้ถูกซอมบี้โจมตี ทหารได้ส่งรหัสมาว่าโคบาน และทำให้ทหารที่เหลือนั้น พาทาวิสไปส่งที่ซอยข้างหน้า และบอกให้ทาวิสเดินกลับบ้านเอง พวกเขาจะต้องจัดการกับซอมบี้ที่เหลือ อลิเชียได้ชวนคริสไปที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของคนรวย และก็ได้พังข้าวของบ้านหลังนั้นอย่างเมามัน ทาวิสได้เดินกลับมาถึงชุมชน เขาได้เข้าไปห้ามแดเนียล แอนดรูได้สารภาพว่า พวกเขานั้นได้ขังซอมบี้เอาไว้ในสนามกีฬา ทาวิสจึงเข้ามาถามรหัสลับที่เรียกว่าโคบาน แอนดรูก็บอกว่าโคบานเนี่ยคือคำสั่งให้อพยพออกจากพื้นที่ เมดิสันจึงถามว่ารวมถึงพวกเราด้วยใช่ไหม แอนดรูจึงตอบว่าไม่แค่พวกกองทัพเท่านั้น ไลซ่าได้เดินเข้าไปในห้องแลบแล้วเธอได้พบกับกีเซดาที่กำลังนอนป่วยอยู่ กีเซดานั้นเธอกำลังท่องบทสวดมนต์ ซึ่งดูเหมือนว่าเธอกำลังรอวันตาย ในที่สุดกีเซดาก็สิ้นลมหายใจ หมอเอ็กเนอร์นั้นจึงบอกว่าต้องจัดการเขาก่อนที่เขาจะกลายเป็นซอมบี้ ขณะที่หมอเอ็กเนอร์นั้นกำลังจะยิงหัวกีเซดา ไลซ่าจึงขอว่าเขาจะเป็นคนจัดการเอง และนั่นทำให้กีเซดาได้ตายลง ตอนนี้พวกกองทัพกำลังถอนกำลังออกจากชุมชน แดเนียลได้ไปที่สนามกีฬาตามคำบอกของแอนโด และเขาพบว่าที่สนามกีฬานั้นเต็มไปด้วยซอมบี้
ติดตามตอนต่อไปได้ที่ SLOTZEE หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมชูนิ้วกลางขึ้นมา แล้วกดไปที่ปุ่มไลค์ แต่ถ้าอยากฟังสปอยตอนต่อไป ให้กดปุ่ม Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับ กดติดตามตรงกลาง และยังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจ ลองคลิกเข้าไปรับชมก่อนได้นะครับ